สวัสดีครับ ผมอภิชาติประกันโดนใจครับ วิธีการวิเคราะห์ผู้มุ่งหวังด้วยการใช้สูตร MANHARA ครับ M A N H A R A มาดูตัวย่อครับ M ครับคือ Money Money ก็คือเงินครับ Authority ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจครับ Need ครับมีความจำเป็น Health สุขภาพครับ Age อายุ Relation มีความสัมพันธ์ที่ดีครับ Approachable สามารถเข้าพบได้ครับ การวิเคราะห์ผู้มุ่งหวังด้วยสูตร MANHARA ครับเป็นการวิเคราะห์โดยใช้หลักพื้นฐานในการวิเคราะห์ความจำเป็น ความพร้อมในการทำประกัน ความสามารถในการชำระเบี้ยของลูกค้า หากมีการวางแผนที่ดีๆนะครับ โอกาสในการปิดการขายจะมีโอกาสสูงมาก การปิดการขายไม่ใช่เราขายเก่งครับ แต่เรารู้และขายความต้องการของลูกค้าจริงๆครับ มาดูกันครับว่าการขายความต้องการของลูกค้าจริงๆ ในสูตรของ MANHARA มีอะไรกันครับ วิธีการวิเคราะห์ผู้มุ่งหวังด้วยสูตร MANHARA มาดูตัวแรกครับ M ครับคือ Money ลูกค้ามีเงินมีอำนาจในการซื้อ เพราะลูกค้ามีรายได้สูง การขายและการปิดการขายมีโอกาสเป็นไปได้สูงกว่า ดังคำถามที่ว่าเอาเงิน หนึ่งพัน จากคนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น หรือเอาเงิน หนึ่งหมื่น จากคนที่มีรายได้ หนึ่งแสน ครับ อันไหนยากกว่ากัน หลายคนคงตอบว่าเงิน หนึ่งพัน จากคนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น จากคนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น บาท จะมองว่า หนึ่งพัน บาทจำนวนน้อย คนที่มีรายได้ หนึ่งพัน บาทจำนวนน้อย แต่หากมองในมุมของความเป็นจริงครับ หากคนมีรายได้ หนึ่งหมื่น รายได้ที่เขาต้องจ่ายในชีวิตประจำวันจะเท่าไหร่ครับ เงิน หนึ่งหมื่น บาทของเขาเพียงพอกับรายได้หรือเปล่า ดังนั้นครับ คนที่มีรายได้ หนึ่งแสน บาท ย่อมมีเงินเก็บเงินได้มากกว่า จะสามารถออมหรือเพิ่มการวางแผนการเงินได้ดีกว่าครับ โอกาสปิดการขายได้ง่ายกว่าครับ มาดูตัวต่อไปครับ วิธีการวิเคราะห์ผู้มุ่งหวังด้วยการใช้สูตร MANHARA ตัวที่สองครับ Authority มีอำนาจในการตัดสินใจ การตัดสินใจซึ่งมีผลอย่างมากในการทำประกันชีวิตของเราครับ การตัดสินใจซึ่งมีผลอย่างมากในการทำประกันชีวิตครับ หากคนที่เราคุยด้วยไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ ถึงแม้สิ่งที่เราคุยจะมีประโยชน์มากแค่ไหนครับ ผู้ที่ฟังสนใจแต่เขาตัดสินใจซื้อไม่ได้ ก็ไม่เป็นประโยชน์ครับ ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วครับ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย หากมีแฟนหรือมีครอบครัวแล้ว เราควรคุยพร้อมกันทั้งสองคนครับ เพื่อหากต้องการตัดสินใจจะได้ตัดสินใจต่อหน้าเราได้ครับ และยังสามารถตอบปัญหาของเขา หากเขาไม่เข้าใจครับ ตัวต่อไปครับ สาม Need ความจำเป็นที่แท้จริง แล้วความจำเป็นในการทำประกันชีวิตนั้นมีอยู่ทุกคนครับ เพียงแต่ใครมีความจำเป็นในข้อไหนต่างหากครับ ผมมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะครับในเรื่องของ need เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจได้มากขึ้นครับ มาฟังกันครับ เรื่องราวตัวอย่างครับ ความจำเป็นของคุณป้าสมจิตกับการทำประกันชีวิตครับ คุณป้าสมจิตครับเป็นแม่บ้านอายุ หกสิบ ปี ที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและรักครอบครัว วันหนึ่งลูกชายของป้าสมจิตครับ ซึ่งทำงานเป็นเสาหลักของครอบครัว เกิดอุบัติเหตุและต้องรักษาตัวนานหลายเดือน รายได้ของครอบครัวจึงหายไปทันทีครับทำให้ป้าสมจิตต้องยืมเงินจากญาติพี่น้องเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หลังจากเหตุการณ์นี้ครับป้าสมจิตจึงเริ่มตระหนักถึงความจำเป็น นี่เรามาดูถึงความจำเป็นครับ นี่คือความจำเป็นของการทำประกันของการมีประกันชีวิตและประกันสุขภาพ เพราะมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวของตัวเอง แต่ยังเป็นการดูแล คนที่เรารัก ในวันที่อาจเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นมา การมีประกันชีวิตจะช่วยให้ครอบครัวจะได้รับความคุ้มครองทางการเงินในยามวิกฤตครับสำหรับคุณป้าสมจิตความจำเป็นในการทำประกันชีวิต จึงอยู่ที่ความมั่นคงทางการเงินในครอบครัวและความอุ่นใจ เพราะแม้ว่าเหตุการณ์เล็กๆ ก็สามารถกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ อาจไม่มีการเตรียมตัวไว้ล่วงหน้า เรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าความจำเป็นในการทำประกันนั้นมีอยู่ในชีวิตของทุกคน เพียงแต่ว่าครับมีเหตุผลหรือความจำเป็นในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งเท่านั้นครับและการเตรียมตัวในวันนี้หรือการทำประกันในวันนี้อาจช่วยลดผลกระทบในอนาคตได้อย่างมากครับก็จบไปแล้วนะครับตัวอย่างข้อที่สี่ครับ Health ก็คือสุขภาพของลูกค้าครับ สุขภาพของลูกค้า สุขภาพของผู้เอาประกัน ถือเป็นความสำคัญอันดับต้นๆของการทำประกันครับลูกค้ามีสุขภาพดี เราสามารถวางแผนทางการเงิน เราสามารถวางแผนการนำเสนอได้ต่อไปครับ แต่หากลูกค้าสุขภาพไม่ดี ในช่องทางการนำเสนอก็ต้องเป็นการเน้นที่เงินออมเพียงอย่างเดียวครับ ไม่ใช่ว่าสุขภาพดีแล้วทำไม่ได้นะครับ ลูกค้ามีปัญหาด้านสุขภาพ เราสามารถปรับไปขายคนในครอบครัวเขาได้ครับ ถ้าไม่มีจุดขายต้องหาลูกค้าขายใหม่ครับ ข้อที่ห้าครับ เราต้องทราบอายุของผู้เอาประกันเพื่อต้องการจัดแบบประกันที่เหมาะสม ตัวอย่างช่วงอายุที่เหมาะสมสำหรับคนทำประกันพร้อมคำอธิบายเบื้องต้นครับ ผมทำตัวอย่างไว้ ห้า ช่วงอายุครับ มาฟังกันครับ วัยเด็กครับช่วง ศูนย์ถึงสิบสอง ปีครับ เหมาะกับการทำประกันสุขภาพและประกันอุบัติเหตุ เหตุผลครับ เด็กมีภูมิคุ้มกันที่ยังพัฒนาอยู่ มีความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยและอุบัติเหตุ เช่นไข้หวัดใหญ่หรืออุบัติเหตุเล็กๆ มาดูจุดเด่นครับ เบี้ยประกันราคาประหยัดและวางแผนให้ความคุ้มครองให้กับพ่อแม่ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันได้ด้วยครับ ช่วงต่อมาครับ วัยรุ่นและวัยเรียน ช่วงอายุตั้งแต่ สิบสาม จนถึง ยี่สิบสอง ปีครับ เหมาะกับประกันสุขภาพและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลครับ เหตุผลวัยนี้มักมีกิจกรรมเสี่ยง เช่น การเดินทางไปโรงเรียน การเล่นกีฬา หรือการออกทริป มาดูจุดเด่นกันครับ ค่าเบี้ยประกันยังถูก และเริ่มต้นสะสมประวัติสุขภาพดีได้ตั้งแต่ต้นครับ ต่อมาครับวัยเริ่มทำงานอายุตั้งแต่ ยี่สิบสาม จนถึง สามสิบห้า ปีครับ แบบประกันนี้เหมาะกับแบบประกันที่ประกันชีวิตสะสมทรัพย์ ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง เหตุผลที่น่าสนใจของช่วงอายุนี้ครับ วัยนี้เริ่มมีรายได้ และต้องการวางแผนทางการเงินในระยะยาวครับ รวมถึงสร้างความมั่นคงให้ครอบครัว มาดูจุดเด่นครับของช่วงวัยนี้ การซื้อประกันตั้งแต่อายุยังน้อยทำให้ได้เบี้ยถูกครับ คุ้มครองยาวนานและเหมาะกับการลดหย่อนภาษี มาดูช่วงอายุที่สี่ครับสำคัญครับ อาจจะตรงกับหลายๆท่านครับ ช่วงอายุของวัยสร้างครอบครัว วัยที่กำลังมีตัวน้อยๆ ตัวเล็กๆน่ารักครับ ช่วงอายุตั้งแต่ สามสิบหก จนถึง ห้าสิบ แบบประกันที่เหมาะสมนะครับ ประกันชีวิตคุ้มครองรายได้ ประกันสุขภาพครอบครัว และประกันเพื่อการเกษียณอายุครับ ช่วงนี้จะเป็นในเรื่องของการเกษียณอายุ มีการวางแผนในเรื่องของการเกษียณครับ ช่วงนี้มีภาระด้านของการเงินมากครับ มีผ่อนบ้านผ่อนรถ และต้องเลี้ยงดูบุตรดูลูกครับ ควรมีประกันที่ช่วยแบ่งเบาความเสี่ยงครับ จุดเด่นครับ แบบประกันที่ให้ความคุ้มครองสูง ก็คือทุนสูงๆครับ ช่วยสร้างความอุ่นใจให้กับครอบครัวครับ มาดูช่วงสุดท้ายครับ วัยเกษียณอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปครับ เหมาะกับประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง ประกันชีวิตสำหรับมรดก เหตุผลครับ วัยนี้เริ่มมีความเสี่ยงต่อโรคภัย และต้องการวางแผนเพื่อส่งต่อทรัพย์สินให้คนรุ่นหลังครับ จุดเด่นประกันสุขภาพช่วยลดภาระใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล และสร้างหลักประกันที่มั่นคงสำหรับครอบครัวครับ สรุปครับทุกช่วงอายุมีความสำคัญในการเลือกซื้อแผนประกันที่เหมาะสมจริงๆ ไม่เพียงแต่สร้างความมั่นคงในปัจจุบันแล้ว แต่ยังช่วยการวางแผนเพื่ออนาคตอีกด้วยครับ การเลือกประกันที่ตรงกับความต้องการ ในแต่ละวัยเป็นสิ่งที่ช่วยปกป้องตัวเอง และคนที่คุณรักอย่างชาญฉลาดครับ มาดูต่อครับตัว R Relation มีความสัมพันธ์ที่ดี การขายประกันโดยเฉพาะในการเริ่มต้นของอาชีพ ความสัมพันธ์ที่ดี จึงมีความสำคัญ เราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า จึงมีความสำคัญ เพราะคนที่เรารู้จักคุ้นเคยจะรับฟังให้โอกาสเรา บางคนพร้อมที่จะสนับสนุนเราครับ ตัวอย่างการเข้าพบลูกค้าช่วงเริ่มต้นอาชีพครับ หนึ่งครับ ครอบครัวคนใกล้ชิด คนในครอบครัวมักยินดีรับฟังสนับสนุนและให้คำแนะนำครับ วิธีการนำเสนอเล่าถึงเป้าหมายในการทำงาน พร้อมแนะนำแผนประกัน เช่น สุขภาพหรือออมทรัพย์ สองครับ เพื่อนสนิททำไมถึงเหมาะ มีความเชื่อมั่นอยู่แล้ว พร้อมช่วยเหลือในฐานะเพื่อน วิธีการนำเสนอใช้การพูดคุยแบบสบายๆ แสดงให้เห็นถึงประโยชน์และประกันต่อเป้าหมายของชีวิตครับ สามครับ ญาติพี่น้องทำไมถึงเหมาะ ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น เข้าใจความตั้งใจของเราครับ วิธีการนำเสนอก็คือเริ่มต้นจากการแสดงความจริงใจ เช่น การการให้พี่น้าอาได้รับความคุ้มครองที่เหมาะสมครับ สี่ครับ เพื่อนร่วมงานทำไมถึงเหมาะครับ มีประสบการณ์การทำงานร่วมกัน เข้าใจบุคลิกและความตั้งใจของเราครับ วิธีการนำเสนอครับ แนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ เช่น ประกันสุขภาพหรือประกันอุบัติเหตุครับ ห้าครับ คนรู้จักในครอบครัว คนรู้จักในชุมชนครับทำไมถึงเหมาะครับ ความคุ้นเคยในระดับท้องถิ่นทำให้พูดคุยได้ง่ายครับ วิธีการนำเสนอครับ เสนอผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการ เช่นครับ ประกันสำหรับผู้สูงอายุในชุมชน เช่น ฌาปนกิจครับ หกครับ ลูกค้าเดิมจากอาชีพเก่าครับทำไมถึงเหมาะครับ เคยใช้บริการมาก่อนครับ ลูกค้าเก่า มองเราเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายอะไรมา หรือว่าจากอาชีพเดิมของเราเดิมที่เราทำอยู่ หรือว่าอาชีพปัจจุบันที่เราทำอยู่ครับ ตรงนี้ใช้ได้ครับ วิธีการนำเสนอครับ ติดต่อเพื่อดูแลต่อเนื่องครับ และแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมความมั่นคงครับ สรุปครับ ตามวิธีการเข้าพบทั้งหมดครับ ในช่วงเริ่มต้นอาชีพ การใช้ความสัมพันธ์ที่ดีครับ กับคนใกล้ชิดคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญครับ การนำเสนออย่างจริงใจและตอบโจทย์ความต้องการจะช่วยสร้างโอกาสและความสำคัญ และความสำเร็จในระยะยาวครับ มาดูข้อสุดท้ายครับ approachable การเข้าพบได้ครับ ถ้าเราเขียนหรือทำการติดตามแล้วนะครับ ต้องการนำเสนอหรือเข้าพบ ต้องการเข้าพบเพื่อนำเสนอได้ครับ มิใช่เขียนมาจากข้อแรกที่คุยมาจนถึงดีหมดทุกอย่างเลยครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าพบได้ ดังนั้นข้อนี้จึงสำคัญครับ เราต้องเข้าพบได้ครับ ตัวอย่างกลุ่มเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับการเข้าพบครับ แนวทางการนำเสนอครับ หนึ่งครับ เจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี ครับ เหตุผลครับ มีความต้องการการวางแผนเพื่อบริหารความเสี่ยงด้านสุขภาพและทรัพย์สินของตัวเองครับ และพนักงาน แนวทางครับ เสนอประกันชีวิตสะสมทรัพย์ลดหย่อนภาษี หรือ ประกันสุขภาพกลุ่มครับ สองครับพนักงานออฟฟิศระดับหัวหน้างานครับเหตุผลครับมีรายได้ที่มั่นคงต้องการวางแผนการเงินและสุขภาพระยะยาวแนวทางครับนำเสนอประกันชีวิตและออมทรัพย์หรือประกันสุขภาพที่ครอบคลุมครอบครัวครับการสามครับครอบครัวที่มีลูกเล็กครับเหตุผลครับต้องการความมั่นคงและความคุ้มครองเพื่อดูแลครอบครัวในอนาคตครับแนวทางครับเสนอประกันสุขภาพสำหรับเด็กหรือประกันชีวิตสาครับสี่ครับผู้ที่กำลังวางแผนเกษียณอายุห้าสิบปีขึ้นไปครับเหตุผลครับกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลและการวางแผนมรดกแนวทางครับแนะนำประกันสุขภาพประกันชีวิตสำหรับส่งต่อมรดกครับห้าครับบุคคลที่ทำงานในกลุ่มวิชาชีพอิสระเช่นแพทย์วิศวกรครับเหตุผลครับมีรายได้สูงและต้องการลดหย่อนภาษีหรือพร้อมสร้างหลักประกันครับแนวทางครับเสนอประกันสะสมทรัพย์ที่มีผลตอบแทนสูงครับหกครับกลุ่มคนทำงานประจำในองค์กรรัฐและเอกชนครับมีสวัสดิการบางส่วนแต่ต้องการเพิ่มความคุ้มครองแนวทางในการนำเสนอครับนำเสนอแผนประกันสุขภาพแบบเต็มจำนวนครับหรือประกันอุบัติเหตุทุกกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่สามารถเข้าพบได้จริงและมีความเป็นไปได้สูงที่จะสนใจผลิตภัณฑ์ประกันหากมีการนำเสนออย่างมืออาชีพและตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าผมอภิชาติประกันโดนใจครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือว่าข้อมูลไว้ด้านล่างนี้สามารถติดต่อผมได้ครับในเรื่องของความรู้ข้อมูลต่างๆครับในเรื่องของแบบประกันเอ่ยหรือไม่ก็จะเป็นการวิเคราะห์การขายต่างๆครับสามารถปรึกษาผมได้ครับผมจะให้ข้อมูลพี่ๆทีมงานอย่างเต็มที่ครับในเรื่องของวิธีการวิเคราะห์ผู้มุ่งหวังด้วยการใช้สูตร MANHARA ก็จบเพียงเท่านี้ครับเป็นพื้นฐานนะครับถ้าสนใจจริงๆยังไงก็ทักเข้ามาได้ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับผมอภิชาติประกันโดนใจขอบคุณมากครับสวัสดีครับ